ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่ เจรงเจอซงนะครับหนิงบิงนะฮะที่ จังหวัดหนิงบิงทางใต้ของฮานอยนะครับ ที่นี่ก็มีขึ้นชื่อเรื่องเกิมใจนะครับก็ประมาณ คล้ายๆกับข้าวตังนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยโอ้โห เขาตั้งใจทำกันมากเลยเนี่ย นี่ครับคือขุดมาจากก้นหม้อเลยเนี่ยขุดมาจากก้นหม้อนี่กี่หม้อนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หก หกสิบนะครับเออสิบ สิบหม้อ นะครับนี่จะเห็นเป็น ขอบหม้อนะครับหม้อเป็นทรงสี่เหลี่ยมเอ้ยทรงกลมนะฮะ ทรงกลมสูงนะฮะ ข้าวตังก็เอาข้าวติดก้นหม้อแล้วก็มาทอด โอ้ น่าสนใจมากครับบ้านเราไม่ ไม่ได้ทำเอาจริงเอาจังขนาดนี้นะครับนี่เขามาทอดแล้วก็โดยมากเขาก็จะไปใส่ หมูหยองแบบเค็มนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นอาหารแห้งขนมแห้งขายนะครับ นะครับ ถ่ายไหมดูครับ เราไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ โอ้ตอนแรกผมว่าจะจบคลิปแต่ว่า นี่ครับเป็นข้าวตังนะครับเขาแขวนห้อยเอาไว้ คงเตรียมเอาไปทำ ร้านนู้นก็มีอีกนะ นู่นครับแขวนอยู่นะครับเป็นข้าวตังแบบเมื่อกี้นะแล้วก็ ตากแห้งแล้วนะครับแล้วก็ห้อยไว้แล้วครับคงเตรียมจะไปทอดนะ ร้านนู้นตรงนู้นเลยไปก็มีอีกนะครับ สมเป็นอาหารประจำเมืองนี่ครับเขาเรียกดักสารนะครับ เป็นของดีโอท็อปประจำเมืองนี้เลย นะฮะ เราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ